สวัสดีครับ ในวันนี้จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษสำหรับใช้ตั้งชื่อตัวละคร หรือจะเอาไปตั้งชื่อแคลนก็ได้ครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีหลายแนว มีชื่อสั้นยาวคละเคล้ากันไป มีทั้งชื่อที่มีความหมายและไม่มีความหมายผสมกันไป อันที่ไม่มีความหมายก็จะเน้นไปที่การออกเสียงนะครับ บางชื่อผมได้ดัดแปลงใส่ตัวเลขแทนตัวอักษรให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ Outlaw แปลว่านอกกฎหมาย ผมเปลี่ยนตัว T เป็นเลข 7 นะครับ Whisper แปลว่าการกระซิบ เปลี่ยนตัว I เป็นเลข 1 Pride แปลว่าความภาคภูมิใจ เปลี่ยนตัว I เป็นเลข 1 นะครับ Soul Burn แปลว่าเผาวิญญาณ Black Sheep แปลว่าแกะดำ Dominate แปลว่าการครอบงำ การครอบครอง มีอำนาจเหนือ ผมเปลี่ยนตัว I เป็นเลข 1 เปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 ครับ Paragon แปลว่ามณี เพชรน้ำหนึ่ง เปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 ทั้งหมดเลยนะครับ Doomsday แปลว่าวันโลกาวินาศ วันโลกแตก Dragon แปลว่ามังกร เปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 ครับ So Cool แปลว่าเจ๋ง เปลี่ยนตัว O เป็นเลข 0 ทั้งหมดเลยครับ Temper แปลว่าอารมณ์โกรธ Eminent แปลว่าความเด่น ความสูงส่ง Dark Storm แปลว่าพายุมืด Sparrow แปลว่านกกระจอก Twinkle แปลว่าแสงระยิบระยับ Little Star แปลว่าดาวดวงน้อย Epic แปลว่ามหากาพย์ Stampede แปลว่าแตกตื่น Grim Voice แปลว่าเสียงที่น่ากลัว Roar แปลว่าคำราม ผมเปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 นะครับ Militia แปลว่าทหารกองหนุน ทหารอาสาสมัคร Hatred แปลว่าความเกลียดชัง Black Hawk แปลว่าเหยี่ยวดำ Ninja ผมเปลี่ยนตัว I เป็นเลข 1 นะครับ Battle แปลว่าการต่อสู้ ผมเปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 เปลี่ยนตัว E เป็นเลข 3 Prouder แปลว่าภูมิใจ Space Cat แปลว่าแมวอวกาศ Dinos ไม่มีความหมาย Lutella ไม่มีความหมาย Death Gun แปลว่าปืนมรณะ Sunny แปลว่าแดดจัด Don't kill me แปลว่าอย่าฆ่าฉันเลย Hiding แปลว่าซ่อนตัว ผมเปลี่ยนตัว I เป็นเลข 1 นะครับ Champion แปลว่าแชมป์ผู้ชนะเลิศ Anubis แปลว่าเทพอนูบิส Tiberius เป็นชื่อของจักรพรรดิไทบีเรียส Hooligan แปลว่าคนอันธพาล Pop Star แปลว่าดาราดัง Romance แปลว่าโรแมนติก เรื่องรักๆ ใคร่ๆ Sorrow แปลว่าความเศร้าโศก Chaos แปลว่าความโกลาหล ผมเปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 นะครับ Opus แปลว่าบทประพันธ์ War Song แปลว่าเพลงสงคราม Perfect Shot แปลว่าการยิงที่สมบูรณ์แบบ Pirate แปลว่าโจรสลัด ผมเปลี่ยนตัว I เป็นเลข 1 เปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 ครับ ตัว E ก็เปลี่ยนเป็นเลข 3 Blade แปลว่าใบมีด เปลี่ยนตัว A เป็นเลข 4 ครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ